สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็จะมานำเสนอคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ต่อเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายในรายการ AVC 2023 แมตช์ที่ทีมชาติไทยปะทะทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้รับชมกันนะครับ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของชาวโคลอมเบียนะครับได้เข้ามากล่าวว่า ขอบคุณสำหรับชัยชนะครั้งใหม่นี้ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นพวกเขาเล่น จากโคลอมเบียด้วยความรักมากมาย ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นของชาวมาเลเซียได้เข้ามากล่าวว่า ทีมญี่ปุ่นรู้จักวิธีการเล่นเกมของพวกเขา พวกเขายกระดับความสามารถกับการแข่งขันกับคู่แข่งของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะครับได้เข้ามากล่าวว่า ทีมญี่ปุ่นมากับ 3 เบิ้ม รัน ยูกิ และนิชิดะ ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับเป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับได้เข้ามากล่าวถึงทีมชาติไทยว่า ฉันประหลาดใจที่เห็นว่าทีมไทยเล่นได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก ทำคะแนนได้เกือบ 20 แต้มต่อเซต ซึ่งแอดนะครับก็คิดว่าเขาคงหมายถึงเซตที่ 1 นะครับที่ได้ไม่ถึง 20 แต้มนะครับ เพราะว่าเซตที่ 2 และ 3 นั้นไทยทำได้มากกว่า 20 แต้มไปแล้วครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับได้กล่าวว่า ว้าว นั่นคือทีมหลักของญี่ปุ่น พวกเขามากันทั้งหมดเลย และชาวอินโดนีเซียอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ทีมไทยกำลังเล่นได้ดีเลยตอนนี้ และก็มีคนเข้ามาตอบว่า ใช่ ทีมไทยเก่ง ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับได้เข้ามาให้ทัศนะเกี่ยวกับทีมชาติตนเองเอาไว้ว่า ญี่ปุ่นทำผลงานได้แย่ พวกเขาอาจจะเตรียมตัวสำหรับการคัดโอลิมปิกในเดือนกันยายนผ่านทัวร์นาเมนต์นี้ พวกเขาใช้พลังแค่ 60% ในการแข่งขันนัดนี้ และแน่นอนว่าการใช้พลังแค่ 60% ผลงานจึงแย่ลง คุณสามารถเห็นข้อผิดพลาดมากมาย และการรับเสิร์ฟที่แย่ และดูที่ยูกิและยูจิสิ เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังสนุก นั่นเป็นเหตุผลที่โค้ชเบรนทำหน้าทำไรอยู่เสมอในแมตช์นี้ และก็มีคนเข้ามากล่าวสนับสนุนว่า ใช่ ถ้าพวกเขาเล่นเต็มที่ 100% เกมคงจะจบไปนานแล้ว พวกเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อคัดโอลิมปิก ส่วนชาวต่างชาติคนถัดมานะครับก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆว่า ดูเหมือนญี่ปุ่นจะโดดเด่นกว่าเยอะเลย และความคิดเห็นนี้นะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับก็ได้เข้ามากล่าวถึงสกอร์ของทีมชาติไทยไว้ว่า วอลเลย์บอลชายไทยไม่ได้เซตจากญี่ปุ่นเลยสักเซต ส่วนความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นชาวอาเซียนนะครับได้เข้ามากล่าวว่า ญี่ปุ่นคือระดับโลก ประเทศไทยคือระดับเอเชีย ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็คงต้องตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับ นัดต่อไปทีมไทยอยู่กลุ่ม B นะครับ จะเจอกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ในวันที่ 21 สิงหาคม 2023 ที่สนามกาเดียอารีนาเวลา 16:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ